พรานนารี ประพันธ์โดย รอรัติการ ตอนคืนป่าล่าไอ้ลาย หลังจากที่นารีได้แต่งงานไปเป็นคุณนายสารวัตรแล้วร่วมปี เธอจึงคิดจะกลับมาเยี่ยมบ้าน ผมยังติดธุระอยู่เลย ยังไปกับคุณไม่ได้นะ แต่หลังจากเสร็จธุระแล้วจะรีบตามไปทันที ศิลาบอกกับภรรยาสาว ไม่เป็นไรเลยค่ะ คุณทำงานให้สบายใจ ไม่ต้องห่วง เสร็จงานแล้วค่อยตามไปก็ได้ ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ได้สิ ผมคงคิดถึงคุณแย่เลย ถึงแม้จะแต่งงานมาร่วมปี เธอก็ยังอดที่จะเขินไม่ได้ คุณจะไปเมื่อไหร่นะ นารี คิดว่าจะไปมะรืนเช้านะคะ วันนี้ว่าจะไปหาของกินของใช้ แล้วก็ขนมไปฝากพี่สายใจ นักกล้า และก็ลุงผู้ใหญ่ รวมถึงเด็กๆในหมู่บ้านด้วยนะคะ ให้ลุงหนอมขับไปส่งนะ เขาเอ่ยปากบอกเธอ ก่อนที่จะสวมกอดอีกครั้ง แล้วก็ขับรถออกไปทำงาน ที่หมู่บ้านทุ่งกระทิง ที่อยู่ในความสงบร่มเย็นมานาน ไม่มีแม้แต่ภูตผี หรือสัตว์ร้ายเข้ามาก้ำกลาย จนกระทั่งวันหนึ่ง สองสาวกำลังเดินเข้าไปหาเก็บผักป่า ตามวิถีชุมชนดั้งเดิม เร็วๆเข้าสิปาง เดี๋ยวจะสาย จะไม่ทันเพื่อนๆเอานะ สาวเอ่ยบอกเพื่อนรัก ที่ทำให้เพื่อนต้องออกวิ่งเหยาะๆตาม เมื่อไปถึงดงผักหวานที่เพิ่งจะได้ฝนแรกในเดือนพฤษภาคม ป่ายังคงไม่ปิด เพราะชาวบ้านยังคงออกหาเก็บเห็ดกัน และไม่ได้มีเพียงแค่คนในหมู่บ้าน บ้านทุ่งกระทิงดุเท่านั้น มีคนหมู่บ้านทุ่งมะไฟหวานอีกด้วย เมื่อมาเจอกันต่างก็ทักทาย โอภาปราศัยกันเป็นปกติ แต่เมื่อหันหลังให้กันก็รีบสุดชีวิต เพราะช้าจะไม่ทันเพื่อน ทั้งยอดไม้อ่อน หน่อโจด เห็ดต่างๆ ถ้าใครโชคดีก็จะเจอ รวมถึงผักอีรอกด้วย ทั้งสองยังคงเก็บผักหาเห็ดกันไปเพลินๆ จนไม่รู้ตัวว่าเริ่มจะออกห่างกันไปเรื่อยๆ แม้แต่เพื่อนกันเองมาด้วยกัน เมื่อเจอเข้ากับของดีก็ซุ่มเงียบเก็บเอาเอง เหมือนสวยในขณะนี้ เมื่อเธอเจอเข้ากับเห็ดเผาะลูกอ่อนๆ อยู่กลุ่มละ5 ลูก10 ลูก แล้วเธอก็เก็บแยกไป ส่วนปรางนั้นเธอเดินตามเก็บผักอีรอกเมื่อรู้สึกว่าได้มากจนย่ามกระสอบปุ๋ยของเธอนั้นมันเริ่มหนักจึงหันมาทางเพื่อน อ้าวสวยหายไปไหนแล้วเนี่ยสวยสวยอยู่ไหนเนี่ย ทางด้านสวยก็ยังก้มหน้าเก็บเห็ดต่อไปแต่ทว่ากลับมีชายแปลกหน้าเดินตรงรีเข้ามาหาเธอ น้องสาวน้องสาวจ๊ะพ่อจะรู้จักพรานนารีกับพรานสายไหมจ๊ะ เสียงที่เปล่งออกมามันแหบพร่าอย่างน่ากลัวสวยสะดุ้งโหยงเงยหน้ามองชายตรงหน้าด้วยความตกใจกลัวร่างนั้นกำยำสูงใหญ่แต่เต็มไปด้วยอักขระที่จานเอาไว้ อาจจะเต็มตัวเพราะส่วนที่โผล่ออกมาจากร่มผ้าไปถึงศีรษะอัดแน่นไปด้วยอักขระสีดำ จนไม่เห็นผิวหนังแท้ แต่ดวงตาที่จ้องมานั้นมันเป็นสีเหล็กพร้อมกับกลิ่นสาบเสือเมื่อเธอสบตาดวงตาคู่นั้นแล้วทำเอาสวยถึงกับเสียอาการควบคุมหญิงสาวอ้าปากค้างดวงตาเบิกโพรงแต่ไม่สามารถจะกรีดร้องและขยับเขยื้อนกายได้เธอนั่งจ้องชายคนนั้นก้มลงคานสี่ขาร่างกายสั่นสะท้านขนสีเหลืองสลับดำค่อยๆโผล่ขึ้นมาตามตัวมือเท้าของมันเริ่มจะขยับใหญ่ขึ้นและมีกรงเล็บแหลมยาวโผล่ออกมา รวมถึงหัวที่แหงนเงยสะบัดไปมานั้นมันได้กลายเป็นหัวเสืออย่างว่องไว เพียงแค่พริบตาเดียวชายคนนั้นก็กลายเป็นเสือที่สมบูรณ์พร้อมกับคำรามเสียงดังลั่นสนั่นป่า ปรางได้ยินก็ตกใจสุดขีดเหลียวซ้ายแลขวาพร้อมตะโกนเรียกสวยไปด้วยแต่เธอก็มีสติดีพอว่าจะต้องปีนขึ้นต้นไม้ที่สูงที่สุดโดยที่ไม่สนใจกระบุงและถุงย่าม เธอพยายามปีนขึ้นไปและหลีกเล้นกายอยู่บนคาคบไม้ที่มีใบดกหนาอย่างเงียบกริบส่วนสวยนั้นเบิกมองมัจจุราชด้วยน้ำตาไหลพรากภาพจำสุดท้ายของเธอก็คือเสือใหญ่กระโจนเข้ามาและทุกอย่างก็ตัดไปจากความรู้สึก สมิงร้ายขบขย้ำเข้าที่ลำคอแล้วกระชากจนเลือดพุ่งทะลักออกมาเป็นเส้นสายหญิงสาวชักกระตุกก่อนที่สมิงร้ายจะกัดกินตรงนั้นอย่างหิวกระหายเหล่าบรรดาผู้คนรวมถึงคนต่างหมู่บ้านที่อยู่หมู่บ้านดงมะไฟหวานเข้ามาหาของป่าเช่นเดียวกันเมื่อได้ยินเสียงเสือต่างก็วิ่งกระเจิดกระเจิงเอาตัวรอดบางก็วิ่งขึ้นต้นไม้บางก็วิ่งไปอย่างไม่รู้ทิศทางแต่เจ้าเสือใหญ่ไม่ได้วิ่งตามใครไปเพราะมันได้เหยื่ออันแสนจะโอชะของมันแล้ว บางคนก็ซุกซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้ด้วยความหวังว่าจะมีใครออกมาตามพวกเขาจนกระทั่งความมืดเข้ามาปกคลุมอย่างรวดเร็วก็ยังไร้วี่แววด้านนารีเธอมาถึงบ้านในเวลา5 โมงเย็นจึงได้ทยอยเอาของไปให้คนนั้นคนนี้ใกล้ๆบ้านก่อนแล้ว จึงมาหาผู้ใหญ่คงเป็นหลังสุดท้ายในขณะที่คุยกันอยู่นั้นป้าแมนแม่มะปรางก็วิ่งกระหืดกระหอบมา
ช่วยด้วยช่วยข้าด้วยช่วยด้วยเถอะผู้ใหญ่นางปรางกับนางสวยมันเข้าป่าไปหาของป่าจนมืดค่ำป่านี้แล้วมันก็ยังไม่กลับมา อ้าวพานารีมาพอดีแม่เจ้าพระคุณเอ้ยช่วยด้วยเถอะ อ้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆป้าแมนนารีนะเขาไปอยู่กรุงเทพมาเป็นปีๆแล้วจะให้เขาไปออกป่ามันก็กระไรอยู่ป่ามันก็เปลี่ยนไปมากข้าว่าให้พรานกล้ากับสายใจไปดีกว่า
ไม่เป็นไรจ้ะลุงผู้ใหญ่ถึงยังไงป่าก็เหมือนบ้านหลังที่สองของฉันอยู่แล้ว เดี๋ยวฉันจะไปชวนพี่สายใจแล้วก็นาก้าออกติดตามเองนะจ๊ะว่าแต่มะปรางกับสวยน่ะไปทางไหนเหรอจ๊ะ
ข้าก็ไม่รู้มันบอกว่าจะเข้าไปเก็บผักป่าปกติไปแล้วป่าเนี่ยมันก็กลับกันมาแล้วล่ะแต่วันนี้จะค่ำมืดก็ยังไม่มีใครกลับมาข้าเกรงว่าจะเกิดเรื่องร้ายกับมันสองคนเอานะสิ
ไม่เป็นไรหรอกนะน้าเนี่ยในป่าคนเยอะแยะไม่ว่าจะคนบ้านเราแล้วก็คนต่างบ้านต่างก็ออกไปหาของป่ากันทั้งนั้นแหละทั้งผักป่าทั้งเห็ดป่าหน้านี้มันแย่งกันขึ้นอยู่แล้วล่ะ แต่ยังไม่ทันไรก็ได้มีลูกบ้านอีกคนหนึ่งวิ่งกระหืดกระหอบมานั่นก็คือทองจันทร์
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คงแย่แล้วแย่แล้วบ้านเราไม่ใครไปหาของป่าบ้างมีเสือออกอาละวาดข้าได้ยินมันขู่คำรามและได้ยินเสียงผู้หญิงร้องแต่ก็ไม่รู้ว่าใคร บางคนก็ขึ้นต้นไม้บ้างก็วิ่งไม่รู้ทิศรู้ทางทั้งคนหมู่บ้านเราและก็หมู่บ้านมะปรางหวานน่ะ เสือเสืออย่างนั้นหรือโอ้ย
ได้ยินเท่านั้นก็เป็นลมล้มตึงลงไปแต่ผู้ใหญ่กับเมียต่างก็ช่วยกันปฐมพยาบาล นารีนั้นรีบวิ่งไปหาสายใจ พี่สายใจเร็วเข้าเกิดเรื่องแล้วเราต้องเข้าป่ากันเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนางกล้านะตอนนี้ไม่มีเวลาเล่าจริงๆไว้เดี๋ยวค่อยเล่าตอนเข้าป่ากันแล้วกันนะเฮ้ยนาลีแกไม่ได้ออกป่ามาเป็นปีจะไหวเหรอโธ่พี่สายใจป่าก็คือบ้านของฉันนั่นแหละเดี๋ยวจะได้ไปชวนนากล้าให้ไปด้วยกันเดี๋ยวพี่ตามข้ามาที่บ้านนากล้าเลยนะอ๋อเออได้เดี๋ยวตามไปนารีรีบไปหากล้าส่วนสายใจวิ่งขึ้นไปเอาปืนแล้วก็ตามไปเพียงชั่วอึดใจสามพรานก็วิ่งหน้าสู่ป่า เจ้าราตรีอยู่ไหนไม่คิดจะออกมาเลยหรือไง อยู่นี่จ้ะแม่ แหม อากาศบ้านป่านี่มันร้อนจังเลยนะแม่ ไม่มีเครื่องปรับอากาศแบบนี้ไม่รู้ว่าราตรีจะทนไหวหรือเปล่า แหมแหมให้มันน้อยๆหน่อยเถอะเองน่ะ ติดนิสัยเมืองกรุงมาแล้วไหมล่ะโธ่แม่ข้าก็แกล้งให้พ่อลุงกับป้าสายใจหมั่นไส้ไปอย่างนั้นเองแหละ คิดถึงป่าจะตายอยู่แล้วคิดถึงไอ้พรายงามด้วยนะแม่ อ๋อเอาไว้เสร็จธุระก่อนข้าต้องไปหาแน่เองไปดูให้ข้าทีว่ามีใครคนบ้านเราอยู่ตรงไหนบ้าง ได้เลยจ้ะแม่ ว่าแล้วราตรีก็แวบออกไปทั้งสามฉายไฟสาดไปทั่วส่งเสียงร้องไปด้วยจนกระทั่งราตรีไปเจอซากของสวยที่นอนตายเหลือเพียงเศษซากคือหัวกับแขนส่วนลำตัวสะโพกน่องถูกแทะกินไปจนหมดเกลี้ยง โอ๋ยตายแล้วรีบไปบอกแม่ดีกว่า ว่าแล้วก็รีบกลับมาบอกนารีกับกล้า แม่แม่ข้าเจอแล้วข้าเจอแล้วเสือมันกินคนเหลือแต่หัวกับแขน ผู้หญิงหรือผู้ชายเฮ้ยเจ้าราตรีผู้หญิงจ้ะแม่ผู้หญิง ใครเอ็งรู้จักไหม ข้าไม่รู้จักทุกคนหรอกในหมู่บ้านนี้น่ะแม่ต้องไปดูเองเร็วเข้าตามเข้ามาทางนี้สายใจกับนารีเดินตีคู่กันไปส่วนกล้าเดินตามหลังเพราะต้องระวังหลังให้กับทุกคนส่วนราตรีนั้นออกนำหน้าทางกึ่งวิ่งกึ่งเดินไปอย่างรวดเร็วแต่แล้วก็มาพบซากของสวยที่นอนตายอย่างน่าสังเวชใจบริเวณรอบๆศพมีรอยตีนเสือรอยใหญ่ย่ำไว้เต็มไปหมดพร้อมกับรอยตีนของมนุษย์ที่ค่อนข้างจะใหญ่ผิดมนุษย์และมันไม่ได้สวมรองเท้าแย่แล้วมันคงเป็นสมิงไม่ผิดแน่ พบศพของสวยและปรางล่ะอยู่ไหน จึงส่งเสียงกู่ร้องเรียกออกไปวู้วู้ปางนางปรางเอ็งอยู่ไหนนี่ข้าพรานสายใจพรานกล้าเองแล้วก็พรานนาลีด้วยเอ็งอยู่ไหนวะ ข้าอยู่นี่ข้าอยู่ทางนี้อยู่บนต้นไม้นี่ ต้นไม้ไหนวะอ๋อทางนี้ ราตรีพุ่งวาบไปตามเสียง รอเดี๋ยวนะแม่กับพ่อลุงพรานกล้ากำลังตามมา เห็นเท่านั้นมะปรางก็กรีดร้องด้วยความตกใจเอาหน้าซบกับต้นไม้ใหญ่กรีดร้องด้วยความกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวข้าเป็นผีสวยข้าเป็นลูกของแม่นารีแม่นารีน่ะส่งให้ข้ามาดูแลเจ้า งั้นข้าไปแล้วนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะ ว่าแล้วก็เงียบเสียงลง แต่ก็ไม่ได้ไปไหน และคอยระวังความเรียบร้อย และความปลอดภัยให้มันนั่นเอง ไม่นานนัก แสงไฟฉายสามกระบอกสาดส่องมาแต่ไกล พร้อมกับเสียงกู่ร้องของพรานสายใจ ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย ช่วยด้วย ไหนจะเสือ ไหนจะผีอีก ข้ากลัว ข้ากลัว รีบมาช่วยข้าที พรานสายใจข้ากลัวเหลือเกิน เมื่อทั้งสามมาถึงใต้ต้นไม้ใหญ่ที่มันอยู่ จึงได้ร้องเรียกให้ลงมา รีบรีบลงมาสิวะนางปราง ปรางรีบรูดต้นไม้ลงมาอย่างรวดเร็ว ทั้งแขนขาและลำตัวครูดกับต้นไม้ จนแดงเถือกไปหมด สวยล่ะสวยล่ะ มันเป็นยังไงบ้างนางสวยมันเป็นยังไงบ้างพี่สายใจ พี่นารี ลุงก้า เฮ้ยนางสวยนะมันถูกเสือกัดตายแล้วล่ะ อยู่ทางนู้น ถ้าอย่างนั้นนะกล้า พานางปรางนะมันกลับไปส่งบ้านก่อนนะ ส่วนซากของนางสวยข้ากับพี่สายใจจะเฝ้าซาก ถ้ายังไงแล้ว พรุ่งนี้ยังไม่ได้ตัว ค่อยเอาซากมันกลับ
จะดีหรือวะ ไม่ให้น้าอยู่ด้วยแน่นะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้าข้ากับพี่สายใจเอาอยู่ รบกวนนะกล้าด้วยนะจ๊ะ นารีว่า เมื่อกล้ากับปรางไปแล้ว นารีกับสายใจจึงปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ที่อยู่ไม่ไกลจากซากของนางสวยเท่าใดนัก เมื่อกล้าไปแล้ว เสียงป่าก็สงัดลง แต่ว่าตอนนั้นก็ได้มีเสียงหัวเราะดังก้องกังวานขึ้น มันเป็นเสียงของบุรุษที่ไม่สามารถจะทราบอายุได้
<laughs> ในที่สุดก็ได้เจอแกอีกครั้ง นางนารี นางสายใจ วันนี้แหละข้าจะได้แก้แค้นให้ลูกเมียของข้า
เอ็งเป็นใคร แล้วข้าไปทำอะไรให้กับเอ็ง เอ็งถึงต้องมาแก้แค้นข้าสองคน
เอ็งคงจำไม่ได้ละสิ เพราะในชีวิตฆ่าสัตว์มาเป็นร้อยเป็นพัน อีบาป
งั้นเอ็งก็บอกมาก่อนสิ หรือว่าชีวิตพวกเอ็งไม่บาป ออกมาจับมนุษย์กินอย่างนี้น่ะ
ไม่จำเป็นต้องบอกหรอก รู้แต่ว่าเอ็งน่ะฆ่าดังสมิงเมียของข้า และวันนี้ข้าจะฆ่าเอ็ง
ว่าแล้วมันก็ย่อตัวลงก่อนที่จะกระโจนแผวขึ้นมาในร่างของเสือ ทั้งสองวาดปากกระบอกปืนใส่ แล้วก็ปล่อยกระสุนออกไปยังไม่ทันได้เล็งด้วยซ้ำ กระสุนตัดอากาศออกไป มันร้องโฮกก่อนที่จะร่วงลงพื้น แต่ทว่ากระสุนไม่ได้เป็นกระสุนอาคม ไม่สามารถที่จะทำอะไรมันได้เลย มันหัวเราะลั่นก่อนจะร้องท้าทาย
<laughs> เก่งแล้วทำไมต้องขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ด้วยล่ะวะ เก่งจริง มึงก็ลงมาสู้กันตัวต่อตัวได้ไหมล่ะ
ทำไมละวะข้าเก่งและข้าต้องลงไปให้เอ็งขย้ำหัวด้วยหรือไงข้าเก่งอยู่บนนี้ก็ได้
เก่งอยู่ข้างบนก็แสดงว่าเก่งไม่จริงนะสิ <laughs> นางขี้ขลาด
ได้ถ้าเอ็งอยากจะไปอยู่กับเมียเอ็งนักละก็ข้าจัดให้ พี่สายใจเก็บปืนไว้ให้ข้าทีว่าแล้วนารีก็กระโจนลงไปพร้อมกับมีดสัตโลหะที่เธอนำติดตัวมาด้วยสมิงร้ายกระโจนเข้ามานารีกระโดดหลบได้อย่างทันท่วงทีตวัดปลายมีดเฉือนเข้าที่หน้าท้องเป็นแผลยาวมาจนถึงสีข้าง เรียกเลือดของมันและความเจ็บปวดให้มันไม่น้อยมันวกกลับมาด้วยอาการโกรธเกรี้ยว แต่แผลจากสีข้างนั้นทำให้เลือดมันไหลออกมาไม่หยุด เมื่อเห็นว่าตัวเองเป็นฝ่ายเสียเปรียบมันจึงได้วิ่งหายลับไปในความมืด
ฝากไว้ก่อนเถอะแล้วกูจะไปล้างหมู่บ้านของพวกมึง
เมื่อมันไปแล้วนารีจึงได้ปีนขึ้นมาหาสายใจอีกครั้ง เราจะเอายังไงกันดีล่ะพี่สายใจมันขู่จะล้างหมู่บ้านก็ไม่เป็นไรนี่ล้างก็ล้างสิจะได้สะอาดสะอาด <laughs> ล้อเล่นนะจะกลัวอะไรก็แค่เสือตัวเดียวเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ฟ้าสางเราออกตามล่ามันกันดีกว่าข้าคิดว่าตามไปจัดการมันทั้งที่มันยังบาดเจ็บอย่างนี้แหละง่ายกว่าเยอะรอให้มันตามไปล้างหมู่บ้านเราทำไมล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ได้พรุ่งนี้ก็คิดว่านักกล้าควรจะมาหาเราแต่เช้าอย่างน้อยก็ต้องเอาเสบียงมาส่งพวกเรานั่นแหละแล้วก็ให้เอาศพของนางสวยกลับไปก่อน คืนนั้นทั้งคืนก็ไม่มีอะไรเข้ามาอีกจนกระทั่งรุ่งเช้าทั้งคู่ลงมาจากต้นไม้บิดตัวไปมาด้วยความเมื่อยขบ นารีเดินไปดูรอยเลือดที่หยดไปเป็นทางแสดงว่ามันคงได้รับบาดเจ็บไม่ใช่น้อยด้วยฤทธาของมีดสัตโลหะที่ปู่มอบให้ไม่เคยที่จะลดถอยลงเลยและแทบจะทุกครั้งที่การสังหารเสือสมิงหรือว่าภูตผีปีศาจใดๆก็มักจะสิ้นฤทธิ์ด้วยมีดสัตโลหะของเธอเสียเป็นส่วนใหญ่มากกว่าการที่จะใช้อาวุธปืนเสียด้วยซ้ำ พี่สายใจรอที่นี่ก่อนนะข้าจะไปดูรอยเลือดก่อนพี่สายใจอยู่ตรงนี้เผื่อนักกล้าแล้วก็ชาวบ้านมาเดี๋ยวไม่เจอใครเข้าได้สิแต่อย่าเพิ่งไปไกลนะรอไปพร้อมๆกัน จ้ะพี่ข้าเดินไปดูแถวนี้แหละเมื่อเดินไปอีกไม่ไกลนักก็ได้กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงของซากสัตว์ นารีถึงแม้ว่าจะร้างกลิ่นพวกนี้ไปนานแล้วแต่ก็รู้ว่ามันเป็นกลิ่นซากเน่าของมนุษย์ค่อยๆเดินไปตามกลิ่นนั้นก็ปรากฏว่าเป็นร่างของพรานคนหนึ่งที่นอนตายอยู่พร้อมกับปืนที่ตกหล่นห่างจากศพราว3 วา ร่างกายถูกกัดแทะกินจนแทบจะเหลือโครงกระดูก หลังจากนั้นก็มีสัตว์กินซากอื่น และแมลงวันที่วางไข่จนตอนนี้มันมีหนอนตัวอวบอ้วนได้ตายยั้วเยี้ยไปหมด นี่คงเป็นฝีมือของมันอีกนั่นแหละ ดูจากรอยเท้าที่มันย่ำไว้เต็มไปหมด ดูไม่รู้เลยว่าเป็นพรานหมู่บ้านไหน แต่ดูจากเสื้อผ้าและข้าวของแล้ว ไม่น่าจะเป็นคนในหมู่บ้านทุ่งกระทิงดุของพวกเธอแน่ คิดว่าเดี๋ยวท่านนักล่ากับชาวบ้านมา เธอจะขอแรงช่วยกัน ถ้าไม่ฝังก็คงจะเผา อย่างน้อยเพื่อเป็นการเคารพคนอาชีพเดียวกัน เมื่อเธอกลับมาหาสายใจ พวกนักล่ากับชาวบ้านก็กู่เสียงร้องมาเป็นสัญญาณมา ก่อนที่สายใจจะกู่กลับ แล้วทั้ง6คนก็เดินพ้นจากป่าทางด้านฝั่งหมู่บ้านเข้ามา
เป็นยังไงบ้าง เมื่อคืนนี้มันเข้าไหมวะ
เข้าสิ แต่ว่าเอามันไม่อยู่ มันหนีไปเสียก่อน มันน่ะบาดเจ็บไม่น้อย ไอ้นารีนี่ใจถึงชิบหาย มันท้าให้ลงไปสู้ตัวต่อตัว มันก็บ้าลงไปจริงๆพี่กล้า โชคดีนะที่ไม่เป็นอะไร
เออ สงสัยมันจะร้อนวิชาว่ะ ไม่ได้ใช้มานาน <laughs>
ว่าแล้วก็หัวเราะทำเอาสาวเมืองกรุงถึงกับนอย แหม ข้าไม่ได้อยู่แค่ปีเดียว เข้าขากันเป็นปีเป็นขลุ่ยเชียวนะ เอาล่ะ ข้าไปพบศพของพรานคนหนึ่ง นอนตายอยู่ตรงนู้นน่ะ ก็คงจะเป็นฝีมือไอ้สมิงนั่นแหละ ยังไงเสีย เราช่วยกันเผาหรือฝัง เพื่อนร่วมอาชีพเราก่อนดีไหม เพื่อเป็นการเคารพคนอาชีพเดียวกันน่ะ
ได้สิ มันก็เป็นสิ่งที่ควรทำอย่างมากเชียวแหละ
ถ้าอย่างนั้นน่ะ ตามมาทางนี้เลย ว่าแล้วนักล่า ชาวบ้านอีก5คนก็ตามนารีไป ให้สายใจเฝ้าซากนางสวย นารีและชาวบ้านต่างก็ช่วยกันขุดหลุมฝังกลบจนเรียบร้อย ก่อนที่จะมายังศพของสวยที่สายใจเฝ้า
เอาละพวกเองช่วยกันหามศพของสวยกลับไปบ้าน สายใจเองกลับไปพร้อมกับไอ้พวกนี้เถอะวะ อย่างน้อยเองก็มีลูกเล็กเด็กแดงรออยู่ที่บ้าน ส่วนการตามล่าไอ้สมิงเป็นหน้าที่ของข้ากับนารีเอง
ก็ได้จ้ะพี่กล้า ข้าฝากด้วยก็แล้วกันนะ
เออ ไม่ต้องห่วง เดินทางกันดีๆล่ะ ระวังระวังกันด้วย
กล้ากล่าว พร้อมกับส่งกระบอกพลาสติกเก็บความร้อนส่งให้กับนารี ถึงแม้สมัยก่อนจะมีใช้กันบ้างแล้ว ด้วยราคาค่อนข้างจะสูง แต่คุณภาพก็สู้สมัยนี้ไม่ได้ นารีรับกาแฟที่กล้าส่งให้ เมื่อกินไปสักพักแล้ว ก็พากันออกตามรอยเลือดไป เจ้าสมิงตัวนี้มันร้ายกาจไม่เบา เดินขึ้นมอตัดลงแอ่ง เดินลัดเลาะลงทางดาน แล้วก็ลงไปยังแอ่งกระทะ ตรงนั้นเป็นลาดลุ่ม แต่ก็มีต้นไม้ใบหนาขึ้นเขียวจะอุ่ม รอยเลือดก็ยังคงหยดไปเป็นทาง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้หยดทีๆเหมือนในตอนแรก จนกระทั่งพบเข้ากับจอมปลวกใหญ่ คิดว่ามันอาจจะอยู่แถวนั้นก็ได้ ทั้งหมดหยุดแล้วก็รั่นจมูกหากลิ่น มีทางเดียวที่จะไม่เดินไปให้มันขบหัว ทั้งสองตัดสินใจปีนขึ้นต้นไม้ เพื่ออยู่ในชัยภูมิที่สูงจะได้มองเห็นไกลออกไปว่า หลังจอมปลวกนั้นมีอะไรอยู่บ้าง แต่แล้วทั้งคู่ก็ต้องผิดหวัง เมื่อมันมีเพียงจอมปลวกเปล่าๆ ไม่ได้มีเสือใหญ่ซ่อนตัวอยู่ในนั้นอย่างที่คิด สองน้าหลานยังไม่ละความพยายาม ยังคงออกตามหามันอย่างไม่ลดละ จนกระทั่งเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ต้นไม้แต่ละต้นใหญ่โตขึ้น สิ่งที่แปลกประหลาดตรงนั้นก็คือ มีใบไม้ใบหญ้ากองสุม ราวกับว่าถูกโกยมาไว้ตรงนั้น ทั้งสองมองหน้ากัน โดยที่ไม่ได้เปล่งคำพูดใดออกมา กลิ่นสาบเสือลอยคละคลุ้งอยู่มวลอากาศ รอยเท้าของมันก็หายไปตรงนั้น นี้หมายความว่ามันเข้าไปหลบอยู่ในโพรงอย่างนั้นหรือ
แน่นอนว่าเสือที่ฉลาดอย่างมัน อะไรมันก็ทำได้
ถ้าอย่างนั้นได้การล่ะ นักกล้าเตรียมปืนไว้ให้พร้อมนะ เผื่อมันกระโจนตัวออกมา เราต้องหลบไปอยู่คนละฝั่ง หลังจากนั้นทั้งคู่ก็หาที่กำบัง คือต้นไม้คนละต้น ก่อนที่นารีจะเอาบางอย่างออกมา บริกรรมคาถาแล้วเป่าลงไปที่มือ พลันได้มีแสงสว่างวาบออกมาจากมือไป เมื่อตกลงสู่พื้นจึงเห็นได้อย่างถนัดตาว่ามันคือจงอางไฟของเธอนั่นเอง มันเลื้อยปราดปราดลงรูไปอย่างรวดเร็ว นารีกับก้าประทับปืนเล็งไว้อยู่ก่อนแล้ว เพียงชั่วครู่เจ้าเสือใหญ่ก็ร้องโฮกอย่างเจ็บปวด ก่อนที่มันจะทะลึ่งพรวดออกมา ปืนสองกระบอกถูกบรรจุกระสุนอาคม และกำกับด้วยอาคมอีกชั้นหนึ่ง ปล่อยกระสุนออกไป เจาะเข้าที่ทั้งสองขา นั่นหมายถึงว่าตัดขั้วหัวใจของมันด้วย มันร้องก่อนที่จะล้มลง สำลักเลือด เสียงดังครึกคราด แล้วร่างเสือค่อยๆคืนกลับมาเป็นร่างของอมนุษย์ครึ่งเสือ แล้วก็แน่นิ่งไป ควันสีขาวลอยขึ้นมา นั่นหมายถึงว่าดวงวิญญาณของมันกำลังจะออกไปหาที่สิงสู่ใหม่ นารีกระชากปืนพกสั้นออกมา แล้วลั่นกระสุนออกไปอีกสองนัด ซึ่งเป็นกระสุนเงินอาคม ดวงวิญญาณของสมิงร้ายได้ถูกทำลายสิ้นเฮ้ยจบกันเสียทีนะ หมู่บ้านเราก็จะอยู่รอดปลอดภัยกันอีกครั้ง
ใช่ละสิ เป็นยังไงบ้างละเองน่ะเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพเหนื่อยๆไม่ทันจะได้พักก็มาบู๊เลย
ก็เรียกเหงื่อดีเหมือนกันนะนะ ปะเรากลับกันเถอะ เราไปแจ้งข่าวดีให้กับผู้ใหญ่ และก็คนที่หมู่บ้านกันดีกว่า กล้ากรีดเอาหนังหน้าผากของมัน และตัดเอาส่วนหางของมันไปด้วย เพื่อยืนยันว่าได้จัดการกับสมิงร้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วจริงๆ แล้วสองน้าหลานก็เดินทางกลับไปยังหมู่บ้านทุ่งกระทิงดุพร้อมข่าวดี
นั่นไงนั่นไงพรานกล้ากับนารีกลับมาแล้วครับท่านสารวัตร
ผู้ใหญ่คงบอกสารวัตรศิลาที่เสร็จธุระเรียบร้อย รีบตามเมียมา แต่เมื่อมาถึงเมียสาวคนเก่งก็ออกป่าล่าสมิงเลยทันที อ้าว สารวัตรคะ ไหนบอกว่างานยุ่งไม่ใช่หรอคะ
อย่ามากบเกลื่อนครับ ไหนบอกว่ามาพักผ่อน ดูสิ ไม่ได้ออกป่ามาเป็นปีแล้ว ฝีมือยังไม่ตกเลยนะ อ้าว สวัสดีครับนะกล้า สวัสดีครับสารวัตร เจ้านารีมันเป็นพรานโดยจิตวิญญาณนะครับ
พรานกล้าว่า
เห็นทีจะจริงนะครับนะกล้า เอาไว้มีเจ้าตัวเล็กเมื่อไหร่คงจะดีขึ้นนะครับ
ศิลาว่าพร้อมกับลาผู้ใหญ่คงและกล้า จูงมือนารีเดินกลับไปที่บ้านของเธอ
ปะรีบๆเข้าสิคุณ
จะรีบไปไหนล่ะคะ บ้านก็ใกล้แค่นี้เอง
อ้าว ก็รีบกลับไปทำลูกนะสิ คุณถึงจะเลิกดื้อเสียที
มือเล็กคว้ามับเข้าที่ชายโครงของสามีด้วยความเขินอาย